10 อันดับนักแสดงที่มีผลงานการแสดงเยอะที่สุด เริ่มกันที่อันดับ 10 เลยค่ะ อันดับ 10 มากิโฮโจ เกิดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 1978 สัดส่วน 34 23 35 สูง 168 เซนติเมตร มากิโฮโจ เข้าวงการในปี 2006 ด้วยวัย 28 ปี ด้วยหน้าตาที่สวยและสไตล์การแสดงของเธอ บทบาทส่วนใหญ่ที่ได้รับจะเป็นบทแม่ สาวออฟฟิศ แฟนคลับของเธอจะชื่นชอบบทบาทนี้ของเธอมากค่ะ แถมเธอยังติด1ใน100ดาราขวัญใจตลอดกาลด้วยนะคะ ปัจจุบันเธอปล่อยผลงานมาแล้วมากกว่า 1,232 เรื่อง อันดับ 9 ฮิบิกิ โอซึกิ เกิดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 1988 สัดส่วน 34 22 33 สูง 162 เซนติเมตร เธอก้าวเข้าสู่วงการในปี 2008 ด้วยวัย 20 ปี ด้วยหน้าตาที่สะสวย การแสดงฝีมือเยี่ยม เธอถูกการันตีด้วยผลงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม เธอได้ถึง 3 รางวัลเลยนะคะ และฮิบิกิ โอซึกิยังเป็นสมาชิกกลุ่ม T Project ซึ่งเป็นกลุ่มนักร้องไอดอลจากบริษัท T Power ผลงานที่ผ่านมาของเธอมีจำนวน 1,259 เรื่อง อันดับ 8 ริโอะ ฮามาซากิ เกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 1988 สัดส่วน 35 23 34 สูง 158 เซนติเมตร เธอก้าวเข้าสู่วงการในปี 2006 ด้วยวัย 18 ปี ปัจจุบันเธอได้ลาออกจากวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และเธอให้เหตุผลในการลาออกว่าขอไปใช้ชีวิตครอบครัว เธอได้ฝากผลงานไว้ 1,271 เรื่อง อันดับ 7 เรียวโกะ มูราคามิ เกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน 1977 สัดส่วน 35 24 35 สูง 158 เซนติเมตร สาวสวยคนนี้มีผลงานมามากกว่า 1,282 เรื่อง บทบาทที่เธอได้รับส่วนใหญ่จะเป็นบทแม่บ้าน พนักงานออฟฟิศ หรือพี่สาวที่มีอายุเยอะกว่า ด้วยหุ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเรียวโกะทำให้เธอมีแฟนคลับเป็นของตัวเองค่ะ อันดับ 6 มิสะ ยูกิ เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 1979 สัดส่วน 34 24 33 ส่วนสูง 154 เซนติเมตร บทบาทส่วนใหญ่ที่เธอได้รับจะเป็นพนักงานออฟฟิศ แม่บ้าน เธอมีผลงานมามากกว่า 1,454 เรื่อง อันดับ 5 ยูอิ ฮาตาโนะ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 1988 อายุ 34 ปี สัดส่วน 35 23 33 สูง 163 เซนติเมตร เธอเคยเป็นกราเวียไอดอลมาก่อน และผันตัวเข้าสู่วงการในปี 2008 ซึ่งความสามารถด้านการแสดงของเธอถูกการันตีด้วยรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในปี 2014 ยูอิ ฮาตาโนะเป็นนักแสดงที่รับมือได้ทุกบทบาทนะคะ เธอแทบจะแสดงได้ทุกบทบาทจนผู้กำกับหลายท่านชื่นชมเธอ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ยูอิ ฮาตาโนะเป็นขวัญใจของบรรดาแฟนคลับ เพราะเธอเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เวลาเธอเจอแฟนคลับ เธอจะเข้าไปทักทายอย่างเป็นกันเอง ไม่ถือตัว เธอจึงได้รับความนิยมอย่างมาก ปัจจุบันเธอมีผลงานมาแล้วมากกว่า 1,508 เรื่อง อันดับ 4 ยู คาวากามิ เกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 1982 สัดส่วน 34 24 34 สูง 150 เซนติเมตร เธอเข้าสู่วงการในปี 2004 ผลงานส่วนใหญ่จะเป็นผลงานสาวรุ่นพี่ ด้วยลีลาการแสดงของเธอที่เก่งและสมบทบาท เธอสามารถเข้าได้ถึงทุกอารมณ์ของหนัง ผลงานของเธอมีแล้วมากกว่า 1,719 เรื่อง อันดับ 3 เรโกะ ซาวามุระ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 1974 สัดส่วน 34 24 34 ส่วนสูง 170 เซนติเมตร เธอก้าวเข้าสู่วงการในปี 2008 ด้วยวัย 33 ปี เธอเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีฝีมือ เธอเทรนรุ่นน้องในค่ายไปแล้วหลายคนค่ะ ด้วยลีลาการแสดงที่เก่งของเธอ ทำให้เธอมีผลงานออกมาแล้วมากกว่า 1,724 เรื่อง อันดับ 2 ซึโบมิ เกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 1987 สัดส่วน 34 22 34 ซึโบมิเป็นนักแสดงที่ถือว่าเป็นดาราหน้าเด็กของวงการคนหนึ่งเลยนะคะ เธอเข้าวงการมาในปี 2006 ด้วยวัย 18 ปี ซึโบมิมีความสามารถหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง นางแบบ และเธอยังเป็นนักร้องด้วยค่ะ เพลงซิงเกิลแรกชื่อว่าดอกไม้ไฟแห่งความฝัน ถูกปล่อยออกมาในปี 2010 นอกจากนี้เธอยังเป็นพิธีกรรายการทีวีอีกด้วย โดยปัจจุบันซึโบมิได้ประกาศลาออกจากวงการไปแล้วในเดือนพฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา ด้วยวัย 34 ปี เธอฝากผลงานไว้แล้ว 1,851 เรื่อง ตลอดระยะเวลา 16 ปีที่เธออยู่ในวงการค่ะ อันดับ 1 ยูมิ คาซามะ เกิดเมื่อวันที่ 31 มกราคม 1979 สัดส่วน 37 23 37 ส่วนสูง 160 เซนติเมตร ยูมิ คาซามะ ก้าวเข้าสู่วงการในปี 1997 ด้วยอายุ 18 ปี ตอนนี้เธออยู่ในวงการมาแล้วมากกว่า 25 ปีค่ะ เธอมีผลงานมาแล้วถึง 2,188 เรื่อง และปัจจุบันเธอยังคงปล่อยผล